ผมอยากให้สะท้อนเห็นว่าอาหารหรือซีฟู้ดเนี่ยมันมีมุมมองที่แตกต่าง มีมุมมองที่ลึกออกไป อย่างหอยนางรมอ่ะมีกันอยู่ทุกทุกจังหวัดชายทะเล เฮ้ยถ้าเราเพาะเลี้ยง มีการเพาะเลี้ยงแล้วจุ่มน้ำร้อน
ใช่
หรือว่าอ่ะเราไปเลี้ยงในน้ำลึกแร่ธาตุต่างกัน หรือปกติเขาเลี้ยงกันสองปีเราอาจจะห้าปีตัวใหญ่มากก็ทำได้แค่เนี้ยทำไมถึงเราไม่ทำให้แตกต่าง
ครับ จริง วันนี้เราไปห้องลับกันอีกนะครับทุกคนไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันในห้องลับอีกแล้ววันนี้
ใช่ห้องลับ แต่ว่าวันนี้วัตถุดิบไม่ได้ลับมาก
อันนี้ผมตอบได้ว่ามันคืออะไร <laughs> อันนี้คือหอยนางรมหรือ oyster นั่นเองครับ
อ่าอันนี้คืออะไรครับ <laughs> หอยนางรมใช่นะครับ
อ่า
วันนี้ที่เอามาเนี่ยจะมีมาจากทั้งหมดมีห้าตัวก็มาจากห้าแหล่ง
ห้า ซึ่งแตกต่างกันหมดเลยไหมพี่
จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมจำแนกได้นะจะมีแค่สามที่
ครับ
นะครับที่ว่าเป็นชนิดเดียวกันที่รู้ชนิดแล้วกัน
ครับ
อีกสองที่ยังไม่รู้ชนิดจะมีหอยตะกรุมขาวก็คือจากสุราษฎร์
อ่านี่คือ basic standard
อืมอันนี้ตัวนี้นะครับอันนี้หอยตะกรุมขาวจากระนองสุราษฎร์กับระนองติดกันแต่อยู่คนละฝั่งทะเลอ่า
อ่าถ้าถ้าดูแผนที่ก็คือเหมือนคนหันหลังชนกัน
ใช่
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
สุราษฎร์อยู่อ่าวไทยระนองอยู่อันดามันหอยชนิดเดียวกันแต่ดูจากสีก็จะเห็นว่าสีอันนี้ขาวกว่าแล้วก็
ครับ ซึ่งมันส่งผลต่อรสชาติไหมพี่ถามเลย
คือต้องอย่างนี้จริงๆแล้วหอยนางรมที่สด
อ่า
เป็นๆจะสีคล้ำ
ครับ ต้องค้ำ
ต้องคล้ำ
อ๋อไม่ใช่แบบเอ้ยยิ่งขาวยิ่งดีไม่ใช่
ถ้าขาวคือตายและผ่านการแช่แข็งมาผมต้องพูดตรงๆนะผมก็ต้องแช่แข็งมาเหมือนกัน
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
<laughs> เพราะว่าบางทีมาผมมันไม่ได้มาพร้อมกันก็ต้องแช่เก็บ
เพราะกว่าเราจะมาถ่ายเนี่ยพี่เขาก็แบบเฮ้ยต้องมีการเตรียมนะเออ
ใช่ ต้องพยายามดันด้นบางนี้ได้วันนี้อีกสามวันตัวนี้ถึงมาผมก็ต้องแช่แข็งเก็บเหมือนกัน
ซึ่งถ้าเดี๋ยวนี้มันมีเนาะที่แบบนั่งเรือออกไปเนาะแล้วไปจับสดๆกินเลยบางที่อ่ะค้ำกว่านี้อีกนะถูกไหมพี่อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แกะมาดำเลย แต่ผมต้องบอกก่อนว่าเมืองไทยเนี่ยมาตรฐานเรื่องหอยนางรมยังไม่เหมือนญี่ปุ่นนะการจัดการพิเศษของของญี่ปุ่นก็คือหอยนางรมที่จะกินดิบเขาจะไม่ดึงขึ้นจากน้ำแล้วแกะกินเลยผิดกฎหมาย
หมายถึงสมมติอ่ะบ้านเราเนี่ยนั่งเรือไป
อ่านั่งเรือไปถึงฟาร์มดึงมาเป็นเส้นเลยเป็นสายมาจากกระชัง
แล้วซัด
แงะซัดกินเลยผิดกฎหมายที่ญี่ปุ่นกินไม่ได้ครับ
คือแปลว่าถ้าเราไปทำแบบเนี้ยที่นู่น
เจ้าของฟาร์มติดถูกจับปรับติดคุกจับปรับไม่ได้นะเขาห้ามใช่เขาห้าม
โอ้โหขนาดร้ายแรงขนาดนั้นเลยทำไมอ่ะพี่
ญี่ปุ่นเขาจะมีมาตรฐานเรื่องไฮจีนเขาเยอะ
อ๋ออ่า
หอยนางรมเนี่ยในธรรมชาติอาหารของเขาคืออะไร
ครับ ก็พวกแพลงก์ตอนอะไรต่างๆใช่ไหมอ่า
ใช่ แพลงก์ตอนเนี่ยมันจะมีทั้งแพลงก์ตอนที่ไม่ได้มีผลกับคน กับแพลงก์ตอนที่กินเข้าไปแล้วอาจจะเกิดมีพิษอาหารเป็นพิษหรือว่าภูมิแพ้สำหรับตรงนี้กฎหมายของเขาคือถ้าจะกินหอยนางรมสำหรับดิบคุณจะต้องเอา
อ่า อ่าโอเค
จับจากทะเลขึ้นมาแล้วไปในบ่อพัก บ่อพักจะเป็นบ่อน้ำเกลือ
อ่า
สะอาดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวัน เพื่อให้มันคายแพลงก์ตอนออกไป ขับถ่าย
ให้เหลือแต่ตัวมันแหละอ่า
ให้เหลือตัวมัน ก็คือพอขับออกไปหมดปุ๊บ
อ่า
ตัวมันสะอาดปุ๊บค่อยเอาขึ้นมาขายกิน
อืม ต้องบอกอย่างนี้นะผมอย่างมุมผมเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าหอยนางรมเนี่ยเหมือนเป็นเครื่องเครื่องกรองน้ำของทะเลเลยนะ
เปลือกของเขา
ใช่ไหม
ใช้เป็นเครื่องฟอกน้ำบำบัดน้ำ
อ่าเพราะฉะนั้นแบบอะไรที่เข้าไปในตัวเขาบ้างเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้เห็นด้วยนะว่าแบบเฮ้ยถ้ามันขึ้นมาจากน้ำปุ๊บมันก็ไม่ควรที่จะแบบกินเขาทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้
อืม ใช่ ญี่ปุ่นเขาจะมีมาตรฐาน แล้วก็เขาจะพยายามแบ่งตลาดกัน อ่าอิวาเตะ มิยากิ ฮอกไกโดเนี่ยเขาเป็นหอยนางรมกินดิบ
ครับ อ่า
แต่ถ้ามาจากอ่าฮิโรชิมาเนี่ยเขาจะเป็นหอยนางรมที่สำหรับเอาไว้กินสุกเท่านั้นก็
ฮิโรชิมา เออคือจริงๆมันมันมันก็ดีกับคนกินด้วยนะเพราะว่า
ใช่มันดีกับคนกิน
ผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะบางทีไปกินบุฟเฟ่หรือหรือไปกินร้านอาหารซีฟู้ดก็ตามอ่ะเวลาเกิดท้องเสียหรืออะไรขึ้นมานี่คือจำเลยแรก
อืม ถูกต้อง
ที่โดนก่อนเลยต้องเป็นมึงแน่ๆ
มาเล่าก่อนว่ามีจากที่ไหนบ้างนะครับ
<laughs> อ่าเมื่อกี้สุราษฎร์
ตัวนี้จากสุราษฎร์สังเกตว่าส่วนของเนื้อจะหนากว่าของระนอง
อ่า อ่า
ระนองจะดูแบนๆ สุราษฎร์จะดูหนาๆเพราะว่าเขามีความสมบูรณ์มากกว่า
อ่า ครับ
อย่างที่รู้กันว่าสุราษฎร์เขาสมบูรณ์เรื่องหอยนางรมที่สุด
อ่า
ก็ระนองเป็นพันธุ์เดียวกัน ตะกรมขาวเหมือนกัน
อ่า
ตะกรมขาวสังเกตว่าตรงเปลือกอะบางครั้งพอแกะออกมาแล้วมันจะไม่มีสีดำๆ
อ่า อ่าโอเค
จะค่อนข้างขาวหมดอันนี้ก็เรียกตะกรมขาว
ครับ
นะครับ ต่อมาตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
ตัวนี้
อันนี้อันนี้เป็นหอยไหมเนี่ย
หอยนางรมตัวนี้เขาเรียกหอยยังอยู่ครับยังมีเนื้ออยู่
ยังอยู่ใช่ไหมเขายังอยู่ใช่ไหม
<laughs> หอยนางรมตัวนี้คือหอยนางรมวัง ไม่ได้มาจากแม่น้ำปิงวังยมนาถหอยนางรมวังตัวนี้ก็คือหอยนางรมที่อยู่ในวังน้ำ
อ่า
วังน้ำคืออะไรก็เหมือนเป็นบ่อที่เขาเปิดไว้อยู่อ่าขุดไว้ข้างๆกับแม่น้ำสายหลักที่อยู่ชิดกับตัวแม่น้ำที่จะออกทะเลตามประตูน้ำมันจะมีหอยนางรมไปเกาะแต่พวกนี้อายุสั้นเพราะในหนึ่งปีเนี่ยฤดูกาลมันจะเป็นหน้าฝนกับหน้าแล้งประเทศไทยจะฝนตกไม่กี่เดือนแล้วก็จะเป็นหน้าแล้ง
อ่า อืม อืม อ่า
หน้าแล้งก็คือหน้าร้อนกับหน้าหนาวช่วงนั้นอะน้ำฝนไม่มี
อ่า
น้ำทะเลหนุนก็จะน้ำค่อนข้างเค็มพอเค็มปุ๊บหอยนางรมอยู่ได้
อืม อ่า
พวกนี้อายุจะสั้น
อ๋อคือเขาต้องอยู่ในน้ำเค็มอย่างเดียว
ใช่อยู่ในน้ำเค็มอยู่ในน้ำกร่อยก็ตัวนี้มาจากวังน้ำก็ไปให้จ้างคนเขาโดดลงไปในประตูน้ำแล้วก็ไปแงะมาให้แต่ว่าแถวนั้นน้ำค่อนข้างสะอาดไม่ได้ติดกับโรงงานอุตสาหกรรม
เออ โอ้ อ่า
ต่อมาตัวนี้
อ่า
พวกนี้เขาเรียกว่าหอยนางรมกงกลางอยู่ตามป่ากงกลาง
ตอนแรกผมโฟกัสอันนี้เลยครับทุกคน
อืม
<laughs> ผมก็ว่าเอ๊ะมันตัวอะไรนะไอ้ส้มๆเนี่ย
อ่าอันนี้คือไม้ที่แบบตายอยู่ตามป่ากงกลางไม้จมน้ำไม้อะไรพวกนี้ก็คือคละๆกันพวกนี้จะไปเกาะอยู่ตามกิ่งไม้
อ่า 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 อ่าก็คือบางทีมันเป็นรากของเขาข้างล่างอะแหละถูกไหมอ่า
ใช่อ่าเป็นตามกิ่งไม้ตามอะไรเงี้ยเราก็ไปแงะหอยนางรมพวกนี้มาตัวนี้บางครั้งก็จะมีกลิ่นของไม้นิด
อ๋อเหมือนเขาแบบเหมือนออสโมซิสกันเหมือนเหมือน
ๆอ่าอะไรอย่างนั้น
เหมือนดูดซึมกลิ่นของ
ใช่
สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเข้าไปถูกไหมอ่า
ใช่ครับสุดท้ายเป็นหอยนางรมหินหอยนางรมหินเนี่ยลักษณะนะครับตัวนี้พวกนี้ต้องดำ
หอยนางรมหิน โหอันนี้
มันจะอยู่ในทะเลเปิด
ตัวเนื้อเขาดูแบบแตกต่างจากอื่นเลยเนาะ
ใช่ดูสีสันเนื้อจะแตกต่างกัน
ไอ้สีดำๆนี่คือเป็นเนื้อเขาปะครับ
เนื้อเขาครับ เขาจะอยู่ตามทะเลเปิดนะครับ
อืม
จะอยู่
ทะเลเปิดก็คือทะเลกว้างๆทั่วไปเลย
อ่ามันจะมีกองหินใต้ทะเล ต้องให้คนโดดลงน้ำดำน้ำแล้วก็ถือสิ่วกับค้อนไปกระเทาะงัดขึ้นมา
ครับ โอ้โห จะรอน้ำลงก็ไม่ได้เพราะนี้มีน้ำตลอดเวลา
ใช่น้ำท่วมตลอดเวลา มันดียังไง น้ำท่วมตลอดเวลาคือหอยนางรมไม่ขาดน้ำก็คือได้กินทั้งวันทั้งคืน
อ่า
ตรงนี้ผมมีให้สองอย่างก็จะมีเกลือฮิมาลายันกับเลมอน
ครับ ผมว่าคนไทยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำจิ้มซีฟู้ดแน่นอน
อ่า คือต้องบอกงี้ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ใช่ไม่อร่อยผมก็ชอบกิน แต่ว่าอ่ามันกลบรสไปหน่อย ถ้าเราอยากรู้รสชาติจริงๆของวัตถุดิบ เราจะกินแค่ตัวเกลือ
ครับ
เกลือจะดึงรสชาติ และดึงกลิ่นได้ชัดสุด
อ๋อ อ่าอ่า
ส่วนเลมอนเนี่ยช่วย clean
อ่า
บางครั้งกินเข้าไปแล้วมันมีเรื่องของกลิ่นหรือเรื่องของอะไรที่มันอบอวลอโรมาเนี่ยตัวนี้ทำให้
ครับ
fresh ขึ้น
อ่า
ให้สว่างแล้วก็จะรับรสได้ดีขึ้นโอเค เรามาชิมกันหนึ่ง
มาผมขอเริ่มจาก basic ก่อนแล้วกันครับพี่
อ่า สุราษฎร์ก่อน
ซอสมาก่อนอ่ะกล้องกล้องตอนนี้เอ็นหอยยังอยู่เลยบายพร้อมนะห้าสี่สามสอง
เวลากินหอยนางรมนะครับ เริ่มจาก texture กรอบไหม
อืม อืม
อ่า กรอบไหม สักพักหนึ่ง ครีมไหม
อืม
หวานไหม หวานเสร็จปุ๊บ มีความ copper ไหม
อืม
พอหมดปากแล้วมี after taste ไหมกลิ่นเป็นยังไง
อืม
เราต้องค่อยๆวัด
ผมเริ่มจาก texture ก่อน texture อันเนี้ยมีความเรียกว่าไงเด้งเด้งนิดหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดแบบเด้งขนาดลูกชิ้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีความเด้งแบบมันจะมีส่วนที่นิ่มเนาะกับส่วนที่เด้งของเขาที่เหมือนเป็นเอ็นเอ็นนิดนึงใช่ไหมพี่ก็คือพอจะเคี้ยวได้ถ้าถ้าให้เรานึกง่ายๆเหมือนเหมือนเรากินเนื้อกรอบในร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเงี้ยเออรสชาติเนี่ยพอเราใส่เกลือเข้าไปเนาะมันจะมีความเหมือนไปเสริมรสชาติของน้ำที่เขาอยู่ข้างใน
ครับ ใช่
ให้ดึงออกมาอย่างเงี้ยว่ามันมีความแบบไม่ได้เค็มปีนะไม่ไม่ได้เหมือนกับกินน้ำทะเลเข้าไปนะตอนท้ายก็จะมีกลิ่นมีความ copper copper
อ่า
มาหน่อยบางๆไม่ได้ถึงขนาดแรงจนแบบตาปิดเลยขนาดนั้น
ต่อไประนอง
อ่าอ่าอันนี้สีจะคล้ำกว่านะ
สีคล้ำกว่าแล้วก็มีความหนาของตัวอาจจะบางกว่า
โอ้ยอันนี้อันนี้หลุดง่ายมากทุกคนขออนุญาตครับอืมอันนี้กลิ่นต่างเลยฮะอันนี้ดี
อ่า
texture เนี่ยอันเนี้ยถ้าเอางี้ดีกว่าอธิบายง่ายๆคือถ้าคนกินกุ้งเนี่ยถ้าเราจะรู้ว่ากุ้งสดแบบความ firm ของเนื้อมันจะมันจะบอกได้
อืม อืม
อันเนี้ยเนื้อมันจะมีความ firm กว่ามันจะรู้สึกแบบเราเคี้ยวไปอ่ะเหมือนเรากินกุ้งแบบ firm ๆสดๆเด้งๆอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะมีพื้นที่ของความเด้งอ่ะมากกว่าอันแรกแต่เนี้ยสิ่งที่ชอบของอันนี้เลยอ่ะสิ่งที่ตามมาคือกลิ่นมันเหมือนเรากำลังกินหอยที่ห่อด้วยสาหร่ายอยู่อ่ะ
อืม อ่า มีความเขียว
อ่าไม่เออมี
มีความหอมสาหร่ายหน่อย
มันเป็นความหอมสาหร่ายที่แบบนี่ไม่มีสาหร่ายนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยอันนี้คือแบบละมุนก็คือชอบแบบชอบมากแบบ friendly กลิ่นหอมอะไรเงี้ยแบบถ้าคนแบบชอบกินแบบซาชิมิหรือกิน
อืม คือ fresh กว่า อันนั้นอาจจะดู
ใช่ fresh กว่า
melty กว่า
อ่าใช่ใช่
อันนี้ก็จะ fresh กว่า ต่อไปอยากให้ลองตัวเล็ก
ตัวเล็กนี่อ่า
อ่าอันนี้หอยนางรม
วังถูกไหมครับอ่าอ่ะให้ดูด้านข้างก่อนนี่คือเปลือกนะหนาแค่นี้
วังนะครับ
ดูเนื้อดิแต่สีเขาจะมีความเหลืองนะ
ใช่
มันจะไม่ได้ไม่ได้ออกขาวเหมือนเมื่อกี้แล้วจะมีความเหลืองปนๆอืมเออนี้รสชาติอีกแบบเลยสิ่งที่เด่นก่อนเลยคือ รสชาติและกลิ่นอันนี้ texture จะสู้สองอันนั้นไม่ได้เลยแต่แบบเออจะเอาเคี้ยวมันๆเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้แต่ว่าพอกลิ่นน่ะกับรสชาติอ่ะมันไปในทางเดียวกันคือมันจะไม่ได้ออกสาหร่ายเมื่อกี้แล้วมันจะมีความเค็มๆนิดๆมีความแบบบางๆพูดไม่ถูกอ่ะแต่ว่าถ้าหลับตาภาพเราจะไม่ได้นึกถึงทะเลกว้างๆเราจะนึกถึงแบบทะเลแคบๆเล็กๆแล้วก็แบบมีกลิ่นเล็กๆเบาๆเออเหมือนเรานั่งอยู่ริมร้านริมริมทะเลน้ำกร่อยอะไรเงี้ยแล้วก็กินเข้าไปเออจะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าความ
อืม
copper ไม่มีเลย
ไม่มีความ copper จะเบากว่าสองตัวนี้
อ่าตัวนี้ตัวนี้มีความยาวๆนะเปลือกก็จะลึกนิดนึงสีสันก็มีความค้ำนะ
อืม
อืม ก็นะอันนี้กลิ่นมาหลังมากมาช้ามีความเด้งนิดๆแต่ว่าไม่ได้เด้งเหมือนไอ้ตัวใหญ่สองตัวแรกแต่มีความเด้งให้แบบให้เคี้ยวอ่ะปริมาตรหรือปริมาณเนื้อเขาอ่ะจะไม่ได้เยอะมากแต่กลิ่นอธิบายไม่ถูกเลยกลิ่นมันมันมีความเขียวประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
แต่ไม่ได้เขียวจนแบบไม่ได้เป็นรู้สึกสาหร่ายแบบนั้นอ่ะอันนี้คือปากเออเออใช่ใครนึกออกแล้วพอเห็นไปเห็นกิ่งไม้ใช่กิ่งไม้
มันจะมีถึงมีความธรรมชาติขึ้นตรงนี้ขึ้นมา
เออ น้ำตาลน้ำตาลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันอารมณ์เหมือนแบบเหมือนเวลาเราไปปลูกป่าโกงกางแล้วเราไปเจอกิ่งไม้หักอ่ะแบบเพิ่งหักสดๆอ่ะแล้วมันจะได้กลิ่นเปียกๆของไม้ข้างในเออเป็นอย่างนั้นแหละแต่
อืม
texture เขาอ่ะเอาจริงๆเราว่าอันเนี้ยคล้ายๆกับพวกหอยลายอะไรพวกนั้นนะเพราะว่ากล้ามเนื้อเขามันไม่ได้ใหญ่อ่ะใช่ไหมพี่มันจะมีความแบบเล็กๆอะไรอย่างนี้หน่อยแล้วก็เนี่ยก็ได้เคี้ยวได้เรื่อยๆอ่ะสุดท้าย
อืมอืม หอยนางรมหิน
อันนี้ให้ดู
อืม
ดูสีดิ <laughs> อ่ะค่อยๆแซะเอาก่อนอุ้ยอันนี้เอ็นดูแข็งมากเลยพี่นะแตะเบาๆไป อืมอันนี้กลิ่นมาก่อนเลยอ่ะอืมนี่แปลกดีอันนี้มันคือพันธุ์อะไรนะพี่
หอยนางรมหินครับตัวนี้ตะโกมดำนะดูเปลือกพวกนี้ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเปลือกตรงนี้มันจะเป็นสีดำหน่อย
ครับ อันนี้ผมผมกินเข้าไปแล้วรู้สึกกลิ่นเขาอยู่นานมากและกลิ่นเยอะโถมแบบ
ดูมันแร่ธาตุ
ใช่ มันเหมือนแบบเหมือนเรายืนอยู่ในทะเลที่แบบอุดมสมบูรณ์หน่อยเนาะที่แบบไม่ได้แมสมากอะแล้วแบบกลิ่นโถมเข้ามาเรื่อยๆจากกลิ่นลมทะเลจากอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นแบบนั้นนะเออด้วยเพราะเขาอยู่ในทะเลลึกตลอดด้วยมั้ง
อืม มันไม่เหมือนกับพวกนี้เพราะคือต้องบอกอย่างนี้ฮะญี่ปุ่นเนี่ยหอยนางรมหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ
อืม
สองสาม ชนิดที่กินกันมันจะมี มะคากิกับอิวาคากิ
ครับ
อิวะแปลว่าหิน อันนั้นคือหอยนางรมหินของญี่ปุ่น พวกนั้นจะอยู่ในระดับน้ำลึก
อ่า
แพลงก์ตอนที่เขากินก็จะเป็นแพลงก์ตอนน้ำลึก แต่ถ้ามะคากิเนี่ยคือเขาเขาแขวนไว้ตรงระดับผิวน้ำกลางน้ำ
อ่า
พวกนั้นก็จะเป็นแพลงก์ตอนอีกแบบ รสชาติจะไม่เหมือนกัน อิวะคากิจะได้ความกรอบความเด้ง แล้วก็ความรสชาติอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่ว่ามะจะมีความ melty
อ่า
มันมาก พวกนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอยู่ในกงกลางแร่ธาตุที่ได้ก็อีกแบบหนึ่ง
อ่า
ถ้าอยู่ในระดับน้ำลึกในทะเลที่อยู่ในหินก็อีกแบบหนึ่ง
ทะเล อ่า
อยู่ในฟาร์มที่เขาเพาะเลี้ยง พวกนั้นก็ได้แพลงก์ตอนเยอะเพราะมันอยู่ผิวน้ำหรือว่าอยู่ตามวังน้ำมันก็ได้รับสารอาหารอีกแบบหนึ่ง
ครับ อ่า แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยต้องบอกเลยนะไม่มีอันไหนแบบเฮ้ยดูดน้ำทะเลเข้าไปแล้วเค็มปีไม่มีนะคือทุกอันเนี่ยผมว่ารสชาติคลีนอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดแต่ว่าอยู่ที่ว่าชอบแบบไหน
ก็อยากนะครับอยากเห็นคนไทยพัฒนาต่อยอด
อ่า
ของที่มีในบ้านเนี่ยแหละใกล้บ้านในเขตของจังหวัดตัวเองว่าเราพัฒนาต่อได้ไหม
อ่า
เราสร้างสรรค์อะไรได้หรือเปล่าอย่างเช่นอย่างของผมอะอย่างที่เห็นว่าผมเอาปลาเอาปูอะไรมาหลายๆอย่างอะสิ่งหนึ่งสะท้อนไม่ใช่ว่าจะเป็นล่าของหายากอย่างเดียวของ mass mass ก็มีของใกล้ตัวก็มีผมอยากให้สะท้อนเห็นว่าอาหารหรือซีฟู้ดเนี่ยมันมีมุมมองที่แตกต่างมีมุมมองที่ลึกออกไปถ้าเรามองว่าทรัพยากรเรามีแล้วเราสามารถต่อยอดทรัพยากรได้สร้างคุณค่าได้อย่างหอยนางรมอ่ะมีกันอยู่ทุกจังหวัดชายทะเลเฮ้ยถ้าเราเพาะเลี้ยงอ่ะอย่างที่บอกผมบอกว่ามีการเพาะเลี้ยงแล้วจุ่มน้ำร้อน
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
หรือว่าอ่ะเราไปเลี้ยงในน้ำลึกแร่ธาตุต่างกันอะไรอย่างเงี้ยหรือปกติเขาเลี้ยงอย่างเลี้ยงกันสองปีเราอาจจะห้าปีตัวใหญ่มากเบิ่มเรียก
อ่า ครับ อ่า
big size ก็ทำได้
จริง
แค่เนี้ยทำไมถึงเราไม่ทำให้แตกต่าง
งั้นวันนี้ประมาณนี้นะพี่
ก็ ได้ฝากเป็นข้อคิดเผื่อจะดลใจใครที่อยากลองทำอะไรให้มัน
โอเค อ่า
สร้างสรรค์ต่อยอดได้
ซึ่งอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องมากินที่นี่ก็ได้นะเพราะอาจจะไม่มีเหลือแล้วนะวันที่เราดูอยู่แต่ที่แถวแถวบ้านอย่างเงี้ยลองไปดูไปสังเกตดูก็ได้เผื่ออันเนี้ยตรงกันแหละเราไปลองชิมดูนี่คือแค่ห้าอันนะในประเทศเราอ่ะ
อืมใช่ เยอะครับ
มันอาจจะมีมากกว่านี้อีกเยอะมากๆก็ได้นะซึ่งใครถ้าใครไปชิมแล้วไปเจอรสชาติหรือกลิ่นอะไรแปลกๆอ่ะมาคอมเมนต์คุยกันก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันก็จะเกิดเป็น
ใช่มีอีกเยอะฮะ ใช่
community ใหม่ๆได้เหมือนกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อ๊อฟมากคัรับสวัสดีครับ
ใช่ คร บขอบคุณครับขอบคุณครับ